สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂမင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစားနွယ်ခါ
วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับ นำเสนอเรื่องที่แผนกศัลยกรรมตอนที่สองครับ
คำว่าศัลยกรรมภาษาเมียนมาพูดว่าခွဲစိတ်ကုသခွဲစိတ်ကုသนะคะ
ก่อนที่รู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ผม
ကျွန်တော်ကျွန်တော်
ห้องผ่าตัด
ခွဲစိတ်ခန်းခွဲစိတ်ခန်း
เล็กน้อยหรือนิดหน่อย
နဲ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 
กลัว
ကြောက်ကြောက်
หมอหรือแพทย์
ဆရာဝန်ဆရာဝန်
อย่างมากหรืออย่างรุนแรง
အယံ
เก่ง
တော်တော်
ชีวิตของผม
ကျွန်တော်ဘဝကျွန်တော်ဘဝ
หนึ่งครั้ง
တခါတခါ
ทำใจ
အေးထားစိတ်အေးအေးထား
ปัสสาวะ
စီစီ
ท้องหรือช่องท้อง
ဝန်းဝန်း
สวนทวาร
ချူဝန်း
สวนทวาร
ချူချူ
ที่นี่หรือตรงนี้
ဒီမှာဒီမှာ
มานอนลง
လာလှဲအိတ်အိတ်
ถ่ายท้องหรือถ่ายอุจจาระ
ဝန်သွားဝန်သွား
ห้องนี้
ဒီအခန်းဒီအခန်း
ห้องส้วมหรือห้องสุขา
အိ
เร็ว
မြန်မြန်
อย่างแน่นอน
တေတေချာချာတေတေချာချာ
กลั้นหรืออั้น
အောင်အောင် အောင်
หมดสิ้น
ကုံကုံ
เอาออก
ထုတ်ထုတ်
น้ำ
ရေရေ
อย่างมาก
မြာမြာမြ
ชักโครก
ဆွဲချဆွဲချ
ชุดห้องผ่าตัด
ခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံ
เปลี่ยนใส่
လဲဝတ်လဲလဲဝတ်လဲဝတ်
เตียงรถเข็น
တွန်းလှဲအိပ်ရာတွန်းလှဲအိပ်ရာ
ข้างบน
ပေါ်ပေါ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะผ่าตัด
ကျွန်တော်ခွဲစိတ်ခန်းဝင်ရမှာနည်းနည်းကြောက်နေတယ်
ไม่ต้องกลัวที่จะต้องผ่าตัดนะ คุณหมอเก่งมากเลยล่ะ
ခွဲရမှာမကြောက်နဲ့နော်ဆရာဝန်ကအရမ်းတော်တာ
ผมไม่เคยผ่าตัดเลยสักครั้งในชีวิตครับ
ကျွန်တော်
ตัดเลยสักครั้งในชีวิตครับ
ကျွန်တော်ဘဝမှာတခါမှမခွဲမစိတ်ဖူးဘူးခင်ဗျ
ใจเย็นๆไว้ค่ะ มานอนลงตรงนี้นะ เพื่อจะได้สวนปัสสาวะอุจจาระ
စိတ်အေးအေးသာထားပါဆီးဝမ်းချူရအောင်ဒီမှာလာ
ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
อีกสักครู่หนึ่งพอปวดท้องถ่ายหนัก ก็เข้าห้องสุขาที่อยู่ในห้องนี้เลย
ခဏနေရင်ဝမ်းသွားချင်လာတဲ့အခါဒီအခန်းထဲကအိမ်သာမှာပဲသွားပါ
ปวดท้องอยากถ่ายแล้วครับ
ဝမ်းသွားချင်လာပြီ
ปวดท้องอยากถ่ายแล้วครับ
ဝမ်းသွားချင်လာပြီခင်ဗျ
จริงหรือ เร็วจังเลย เอาให้ปวดจริงๆก่อน แล้วค่อยเข้าจะดีกว่า
ဟုတ်ရဲ့လားမြန်လိုက်တာသေသေချာချာဝမ်းသွားချင်လာမှဝင်တာကောင်းမယ်
อั้นไม่ไหวแล้วครับ
အောင့်နိုင်တော့ဘူးခင်ဗျ
ถ่ายออกมาจนหมดจริงๆเลยนะ กดน้ำชักโครกให้มากๆหน่อย
သေသေချာချာကုန်တဲ့အထိထုတ်လိုက်နော်ရေကိုများများသာဆွဲချပါ
เสร็จแล้วครับ
ပြီးပါပြီခင်ဗျ
เปลี่ยนชุดห้องผ่าตัดนี้ แล้วนอนชุดห้องผ่าตัดนี้ แล้วนอนรออยู่บนเตียงรถเข็นนะคะ
ဒီခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံကိုလဲဝတ်ပြီးတွန်းလှည်းအိပ်ရာပေါ်မှာလှဲပြီးစောင့်နေပါ။
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก ผมกลัวนิดหน่อยจากภาษาเมียนมาตรงๆ จะได้ว่า ผม ห้องผ่าตัด เข้า ต้องทำ ที่ นิดหน่อย กลัว กำลังเป็นอยู่
ในประโยคนี้คำว่าจนอแปลว่าผม ခွဲစိတ်ခန်းแปลว่า ခန်းแปลว่าห้องผ่าตัด ဝင်แปลว่าข้าว ย่าแปลว่าได้หรือได้รับเมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่าต้องทำ
สถานีวิทยุศึกษา
มาใช้ตามหลังตามหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะประธานที่แสดงเป็นเจ้าของของประโยคแปลได้ว่าในหรือที่ เน่เน่แปลว่านิดหน่อย เจ้าแปลว่ากลัว เน่เมื่อใช้เจ้าแปลว่ากลัว เน่เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่ากำลังเป็นอยู่ แต่ เป็นคำลงท้ายในประโยคบอกเล่าตามหลังคำกริยาหลักเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะว่า จนอခွဲစိတ်ခန်းဝင်ရမှာနည်းနည်းကြောက်နေတယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะต้องผ่าตัดนะ คุณหมอเก่งมากเลยล่ะ
ခွဲရမှာမကြောက်နဲ့နော်ဆရာဝန်ကအရမ်းတော်တာ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ต้องผ่าตัด ที่ กลัว อย่า นะ หมอ อย่างมาก เก่ง ที่ว่า
ในประโยคนี้คำว่า ခွဲရแปลว่าต้องผ่าตัด มา ต้องผ่าตัด มาแน่เป็นรูปแบบการห้ามคนอื่นหรือไม่ให้ทำเพื่อจะสื่อความหมายว่าอย่าโดยใส่คำกริยาไว้ระหว่างมากับแน่ หนอเป็นคำสร้อยต่อพูดแสดงความสนิทสนมแปลได้ว่านะ สยาวงแปลว่าคุณหมอ กะใช้ตามหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะประธานของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ อย่าแปลว่าอย่างมากย่าแปลว่าอย่างมาก ตอแปลว่าเก่ง ตาเป็นปัจจัยตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าที่ว่านะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะต้องผ่าตัดนะ คุณหมอเก่งมากเลยล่ะ
ภาษาเมียนมาพูดว่าหนอสยาวงกะအရန်တော်တာ
ประโยคต่อไปนะครับ ผมไม่เคยผ่าตัดเลยสักครั้งในชีวิตครับ
ကျွန်တော့်ဘဝမှာတခါမှမခွဲမစိတ်ဖူးဘူးခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ของผม ชชีวิต ที่ หนึ่งครั้ง จึง ผ่าตัด เคยทำ ไม่ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าကျွန်တော့်แปลได้ว่าของผมบว่าแปลว่าชีวิตตะคาครั้งมาเป็นคำวิพัฒน์แปลได้ว่าจึง เควเซแปลได้ว่าผ่าตัด ผู้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักเพื่อสื่อว่าเคยทำมาบู มาบูเป็นคำแสดงการปฏิเสธโดยจะมีคำกริยาอยู่ระหว่างคำมากับบูแปลได้ว่าไม่คิมเบียเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีก
ครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยผ่าตัดเลยสักครั้งในชีวิตครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าကျွန်တော့်ဘဝမှာတခါမှမခွဲမစိတ်ဖူးဘူးခင်ဗျ
ประโยคต่อไปนะครับ ใจเย็นๆไว้ค่ะ มานอนลงตรงนี้นะ เพื่อจะได้สวนปัสสาวะ อุจจาระ
စိတ်အေးအေးသာထားပါစီဝန်းချူရအောင်ဒီမှာလာလှဲအိပ်ပါနော်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใจ เย็นๆ เพียงแค่ ไว้ ทำเถอะ ทำได้ เพื่อ ตรงนี้ มา นอนลง นอน ทำเถอะ นะ
ในประโยคนี้คำว่าစိတ်แปลว่าใจ เอเอแปลว่าเย็นเย็นตาคำต่อท้ายคำต่อท้ายคำนามหรือวลีนามเพื่อระบุความหมายแปลได้ว่าเพียงแค่ถ้าแปลว่าไว้ป่าเป็นคำลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะวูแปลว่าอุจจาระชูแปลได้ว่าสวนทวารอ่าวเป็นคำเชื่อมสองประโยคแปลได้ว่าเพื่อดีมาแปลว่าตรงนี้ลาแปลว่ามาลาแปลว่ามา လှဲแปลว่านอนลง เอ๊ะแปลว่านอนนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆไว้ค่ะ มานอนลงตรงนี้นะ เพื่อจะได้สวนปัสสาวะอุจจาระ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าစိတ်အေးအေးသာထားပါစီဝန်ချူရအောင်ဒီမှာလာလှဲအိပ်ပါနော်
ประโยคต่อไปนะครับ ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆ จะได้ว่า ใช่ครับ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့ผู้สนทนาแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเพื่อสื่อว่ารับทราบแล้วนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
ประโยคต่อไปนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง พอปวดท้องถาที่อยู่ในห้องนี้เลย
ခဏနေရင်ဝန်သွားချင်လာတဲ့အခါဒီအခန်းထဲကအိမ်သာမှာပဲသွားပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆ จะได้ว่า ครู่หนึ่ง อยู่ ถ้าหากว่า ถ่ายอุจจาระ อยากว่า ถ่ายอุจจาระ อยาก มา เมื่อครั้งที่ ห้องนี้ข้างใน จาก ห้องส้วม ที่ เท่านั้น ไป ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าခဏแปลว่าครู่แปลว่าครู่หนึ่งเนแปลว่าอยู่หรืออาศัยอยู่ยินแปลว่าถ้าหากว่าวนตัวแปลได้ว่าถ่ายอุจจาระชินเป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาแปลได้อาคาแปลได้ว่าเมื่อครั้งที่ดีอาคาแปลได้ว่าห้องนี้แท้แปลว่าข้างในก้าแปลได้ว่าจากเอ็นตาแปลได้ว่าสุขาหรือเป็นคำแสดงตำแหน่งและสถานที่แปลได้ว่าณที่แป้แปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นตัวแปลว่าไปนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ อีกสักครู่หนึ่ง พอปวดท้องถ่ายหนัก ก็เข้าห้องสุขาที่อยู่ในห้องนี้เลย
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าခဏနေရင်ဝန်သွားချင်လာတဲ့အခါဒီအခန်းထဲကအိမ်သာမှာပဲသွားပါ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะครับ ปวดท้องครับ ปวดท้องอยากถ่ายแล้วครับ
ဝန်သွားချင်လာပြီခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ถ่ายอุจจาระ อยาก มา เป็นไปแล้ว ครับ
ในประโยคนี้คำว่า ปีเป็นคำลงท้ายประโยคประโยคแสดงสถานะของการกระทำแปลได้ว่าเป็นไปแล้วนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปวดท้องอยากถ่ายแล้วครับ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဝန်သွားချင်လာပြီခင်ဗျ
ประโยคต่อมานะครับ จริงหรือ เร็วจังเลย เอาให้เข้าจะดีกว่า
ဟုတ်ရဲ့လားမြန်လိုက်တာသေသေချာချာဝန်သွားချင်လာမှဝင်တာကောင်းမယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ ใช่แน่ๆหรือ เร็ว จังเลย อย่างแน่นอน เลย อย่างแน่นอน ถ่ายอุจจาระ อยาก มา จึง เข้า การที่ ดี จะ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်แปลว่าใช่ เย่ลาเป็นคำลงท้ายลงท้ายประโยคคำถามในบริบทการตรวจสอบย้ำซ้ำตามหลังคำกริยาหลักแปลได้ว่าใช่แน่ๆหรือเมียแปลว่า รวดเร็ว หรือไวไล่ตาเป็นคำแสดงความประทับเป็นภาษาไทยได้ว่าจังเลยตีตีชาชาแปลได้ว่าอย่างแน่นอนก้าวแปลว่าดีแม่เป็นคำลงท้ายประโยคในบริบทอนาคตตามหลังคำกริยาหลักแปลได้ว่าจะจะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงหรือ เร็วจังเลย เอาให้ปวดจริงๆก่อน แล้วค่อยเข้าจะดีกว่า
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าဟုတ်ရဲ့လားမြန်လိုက်တာသေသေချာချာဝန်သွားချင်လာမှဝင်တာကောင်းမယ်
ประโยคต่อไปนะ
ချင်လာမှဝင်တာကောင်းမယ်
ประโยคต่อไปนะครับ อั้นไม่ไหวแล้วครับ
မအောင်နိုင်တော့ဘူးခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า อั้น ทำได้ ส่วนนั้นแล้ว ไม่ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าอ้าวกลั้นหรืออั้นในเมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักแปลได้ว่าทำได้หรือน่าจะดอเป็นคำปัจจัยตามหลังคำนามหรือคำกริยาเพื่อเน้นย้ำความแปลได้ว่าส่วนนั้นแล้วนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อั้นไม่ไหวแล้วครับ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าမအောင်နိုင်တော့ဘူးခင်ဗျ
ประโยคต่อไปนะครับ ถ่ายออกมาจนหมดจริงๆเลยนะ กดน้ำชักโครกให้มากๆหน่อย
သေသေချာချာများများသာဆွဲချပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า อย่างแน่นอน หมด ที่ จนถึง เอาออกไป นะ น้ำ มากๆ เพียงแค่ ดึงลง ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าโกง
ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าโกงแปลว่าหมดแต่เป็นคำขยายคำนามโดยข้างหน้าคำแต่จะมีคำกริยาหรือวลีกริยาที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าซึ่งอธิแปลว่าจนถึงเท่าไล่แปลได้ว่าเอาออกไปเยแปลว่าน้ำโกเป็นคำปัจจัยตามหลังคำนามแสดงสถานะกามของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เมียเมียเป็นคำกริยาวิเศษอยู่ข้างหน้าคำกริยาแปลได้ว่าเยอะเยอะสวยชะแปลได้ว่าชักโครกหรือดึงลงนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าโครกให้มากๆหน่อย
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าသေသေချာချာကုန်တဲ့အထိထုတ်လိုက်နော်ရေကိုများများသာဆွဲချပါ
ประโยคต่อไปนะครับ เสร็จแล้วครับ
ပြီးပါပြီခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เสร็จสิ้น
ในประโยคนี้คำว่าบี้เป็นคำกริยาแปลได้ว่าเสร็จสิ้น
สถานีวิทยุศึกษา
ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวน
มาแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าပြီးပါပြီခင်ဗျ
ประโยคสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนชุดห้องผ่าตัดนี้ แล้วนอนรออยู่บนเตียงรถเข็นนะคะ
ဒီခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံကိုလဲဝတ်စုံကိုလဲဝတ်ပြီးတွန်းလှည်းအိပ်ရာပေါ်မှာလှဲပြီးစောင့်နေပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นี้ ชุดห้องผ่าตัด เปลี่ยนใส่ เสร็จแล้ว เตียงรถเข็น ข้างบน ที่ นอนแล้ว รอ กำลังเป็นอยู่ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าดีแปลว่านี่นี้ ခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံแปลได้ว่าเสื้อชุดห้องผ่าตัด เลวุแปลได้ว่าเปลี่ยนคำกริยาแสดงความต่อเนื่องของการกระทำแปลได้ว่าเสร็จแล้ว တွန်းလှဲအိပ်ရာแปลได้ว่าเตียงรถเข็น ปอแปลว่าบน เศร้าแปลว่ารอนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้ง
นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชุดห้องผ่าตัดนี้ แล้วนอนรออยู่บนเตียงรถเข็นนะคะ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဒီခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံကိုလဲဝတ်ပြီးတွန်းလှဲအိပ်ရာပေါ်မှာလှဲပြီးစောင့်နေပါ
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าปวดท้องอยากถ่ายแล้วครับพูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ဝန်သွားချင်လာပြီခင်ဗျဝန်သွားချင်လာပြီခင်ဗျในในประโยคนี้คำว่าชินเป็นคำกริยาช่วยจะขยายความหมายของคำกริยาหลักที่อยู่ข้างหน้าแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าอยากหรือต้องการนะคะซึ่งการใช้ไม่เหมือนกันกับภาษาไทยต้องการพบกับหมออย่างด่วนที่สุดพูดว่าဆရာဝန်နဲ့အမြန်ဆုံးတွေ့ချင်တယ်ဆရာဝန်နဲ့အမြန်ဆုံးတွေ့ချင်တယ်ถ้าอยากลุกจากที่นอนที่นอนให้เรียกพยาบาลพูดว่าအိပ်ရာကထချင်ရင်သူနာပြုကိုခေါ်ပါအိပ်ရာကထချင်ရင်သူနာပြုကိုခေါ်ပါไม่อยากอยู่ที่พูดว่าဆေးရုံမှာမနေချင်တော့ဘူးဆေးရုံမှာမနေချင်တော့ဘူးไม่อยากกินยาไม่ได้พูดว่าဆေးမသောက်ချင်လို့မရဘူးသောက်ချင်လို့မရဘူးဆေးမသောက်ချင်လို့မရဘူးถ้าอยากหายป่วยไวๆให้กินยาสม่ำเสมอพูดว่าရောဂါမြန်မြန်ပျောက်ချင်ရင်ဆေးကမြန်မြန်ပျောက်ချင်ရင်ဆေးမှန်မှန်သောက်ပါนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ကျွန်တော်ခွဲစိတ်ခန်းဝင်ရမှာနည်းနည်းကြောက်နေတယ်
ခွဲရမှာမကြောက်နဲ့နော်ဆရာဝန်ခွဲရမှာမကြောက်နဲ့နော်ဆရာဝန်ကအရမ်းတော်တာ
ကျွန်တော်ဘဝမှာတခါမှမခွဲမစိတ်ဖူးဘူးခင်ဗျ
စိတ်အေးအေးသာထားပါစီဝန်ချူရအောင်ဒီမှာလာလှဲအိပ်ပါနော်
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
ချင်လာတဲ့အခါဒီအခန်းထဲကအိမ်သာမှာပဲသွားပါ
ဝမ်းသွားချင်လာပြီခင်ဗျ
ဟုတ်ရဲ့လားမြန်လိုက်တာသေသေချာချာဝမ်းသွားချင်လာမှဝင်တာကောင်းမယ်
မအောင့်နိုင်တော့ဘူးခင်ဗျ
သေသေချာချာထိထုတ်လိုက်နော်ရေကိုများများသာဆွဲချပါ
ပြီးပါပြီခင်ဗျ
ဒီခွဲစိတ်ခန်းဝတ်စုံကိုလဲဝတ်ပြီးတွန်းလှဲအိပ်ရာပေါ်မှာလှဲပြီးစောင့်နေပါ
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းစဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า ပျားရည်နှင့်ဝမ်းချ
ပျားရည်နှင့်ဝမ်းချแปลตรงได้ว่าให้ถ่ายท้องด้วยน้ำผึ้งนะคะตรงได้ว่าให้ถ่ายท้องด้วยน้ำผึ้งนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือปยาเยแปลได้ว่าน้ำผึ้งนี่แปลได้ว่าและกับด้วยโดย วุนชะแปลได้ว่าของสุภาษิตนี้คือแทนที่จะให้ถ่ายท้องด้วยยาถ่ายที่มีรสขมกลับใช้น้ำผึ้งหวานๆช่วยนะคะซึ่งเปรียบเทียบได้กับการพูดจาหวานล้อมอย่างอ่อนหวานยอมในสิ่งที่คนนั้นไม่อยากทำหรือใช้วิธีดีๆเพื่อให้คนอื่นจะยอมรับทำสิ่งที่เราต้องการนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาชุดสนทนาภาษาเมียนมาเรื่องที่แผนกศัลยกรรมตอนที่สองได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาร์ นวยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกะลาบะคมยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา